สตาร์ทแล้วครับ อันนี้ครับเป็น TOYOTA VIOS นะครับลูกค้าเข้ามาติดตั้ง จากโคมเดิมฮาโลเจนนะครับเป็น projector BI-VOX เก้าจุดหนึ่ง นะครับ Black Edition ของแหวน พี เอ็ม Style นะครับหลัก quick start สี่สิบห้า วัตต์นะครับ Daylight two Step อ่าขอทางครับ อ่าฟรีครับ ตัดหมอกครับ อ่าคันนี้นะครับมีตัดหมอก projector เลนนะครับขนาด สามจุดศูนย์ นะครับหลัก quick start นะครับ อ่าไฟสูงครับ อ่าตัวนี้นะครับมีไฟสูงติดด้วยนะครับ projector ทุกตัวจากทางร้านนะครับเป็น bi-xenon สูงต่ำในตัวไปตามครับ ไฟสูงครับ จากนั้นนะครับ สูงครับปล่อยครับผ่านตัวรถนะครับ สูงครับ โอเคสนใจงานดีๆเนียนๆนะครับติดต่อเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon บริหารงานโดยทีมงานช่างหมีนะครับเน้นย้ำนะครับผมช่างบอยเจ้าของร้านลงมือทำเองทุกขั้นตอนนะครับ โอ้ยครับผมครับ